อ่านะคะก็มาต่อคลิปที่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาวางคัดลอกกัน ก็ถ้าเจอชื่อใครก็ขีดสั้นๆแบบนี้นะคะ ติ๊กเลือกทั้งหมดเนาะอ่าก็จะได้รายชื่อ Copy รหัสค่ะ มาวางนะคะ ที่รายชื่อนะคะวางแบบ หนึ่ง สอง สาม นะคะอ่าแล้วก็ไปหยิบ ก็เป็นไฟล์ที่นำเข้าอ่าเราเอาไฟล์เดิมก่อนคือไฟล์ปัจจุบันที่เราย้อนก็จิ้มที่สามเหลี่ยมค่ะ คลิกคัดลอกอ่าคลิกคัดลอกอ่าแล้วก็ไปเปิดไฟล์ไปที่อ่าห้องทดลองที่รายงานไว้เดิมก่อนอ่าก็จิ้มที่สามเหลี่ยมวางแบบรูปแบบนะคะอ่าแล้วก็ไปเปิดไฟล์คัดลอกนะคะที่เราย้อนนะคะเป็นไฟล์คัดย่อคัดลอกจากบ้านชมพูคลิกเข้าไปนะคะเปิดไฟล์มาที่ทดลองนำเข้าคือเราจะวางก่อนหลังก็ได้นะคะวางแบบรูปแบบนะคะอ่ะเราก็มาดูที่ชีตกระทบทดลองนะคะอ่ะมันก็จะขึ้นมาเราสังเกตนะคะเงินทุนอันเนี้ยก็คือที่ระบบเดิมนะคะอันนี้เป็นเคสสมมุติไงนะคะมันไม่ใช่ของจริงนะคะนะคือเป็นมิถุนาของเดิมของมันนะคะแล้วก็คลิกตัวกรองเป็นแสดงนะคะเป็นแสดงแสดงว่าถ้าข้อมูลที่มันอ่านนะคะมันอ่านนะคือข้อมูลที่มันอ่านครบถ้วนแบบนี้ค่ะทุกตัวที่มันวิ่งมานะคะเราสังเกตนะคะว่าถ้าเกิดว่าช่องยอดยกไปแบบนี้ค่ะนะของเดิมมาทั้งหมดแสดงว่าอักขระเนี่ยมันก็ตรงกับระบบนะคะคือมันจะอ่านค่าให้เลยนะคะเราสังเกตด้วยนะคะก็คือเทียมถ้ามันเพี้ยนมันก็จะไม่อ่านนะคะนี่เนาะอ่ะเราก็จะได้ที่มันยอดไม่เท่ากันนะคะอ่ะเราจะคลิกตัวกรองเนี้ยเราต้องการจะดูว่ามีบัญชีไหนบ้างที่ไม่เท่าเพื่อเราไปปรับปรุงนะคะอ่ะก็เป็นบัญชีพวกนี้นะคะที่ไม่เท่ากันอันนี้เป็นการสมมุตินะคะมันเลยไม่เท่ากันเยอะนะคะอ่านะคะเราก็ copy ถ้าเกิดเราก็จะทราบแล้วนะคะเราก็สังเกตนะคะก็หมายถึงว่าถ้าของเราจะเทียบจากงบเดิมเราถูกนะทีนี้เป็นการสมมุตินะคะอ่าแล้วเราก็ดูว่าที่พิสูจน์นะคะว่ามันไปฝั่งไหนถ้าเดบิตแสดงว่าเราต้องงบใหม่ของพวกเราที่นำเข้าไปไม่ใช่นะคะงบใหม่ที่นำเข้าไปย้อนเข้าไปก็คือต่างกันอยู่แสดงว่าต้องเงินฝากไม่ถูกต้องอยู่ดูดูเลยนะคะว่าเดบิตเครดิตอะไรก็ตามช่องได้เลยเทียบต่อต้องไปปรับปรุงเพิ่มนะคะก็อาจจะมีรายการที่มันเท่ากันก็ได้ประมาณนี้นะคะอ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าพวกเราอยากได้ใบผ่านเดี๋ยวลองเทสแบบนี้ก่อนนะมันจะให้ไหม อ่า คลิกคัดลอก มาที่ใบผ่าน พิมพ์ สารเซลล์ คือมันไปเอาทั้งหมด อ่ะ เอาทีละตัวก็ได้ที่งั้น อ่ะ เอามาสัก สามสี่ รายการ อ่า นะคะ ก็ได้ คือมันจะมีเซลล์ที่ประสาน ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าพวกเราต้องการใบผ่านนะคะ อ่า copy ลงมา ก็มันหน้าตาเหมือนนี้แหละ แต่แค่มันมี ให้สังให้เห็นชัดว่าเดบิตเครดิตก็ดูฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ดูได้กัน แต่พวกเราอยากจะได้หน้าตาใบผ่านอ่ะ ก็วาง จะมีสักเซลล์ที่ ที่มัน บรรทัดก็ถ้าจะแทรกก็คลิกคัดลอก แล้ววางแบบแทรกเซลล์ที่คัดลอกค่ะ ไม่ได้ น่าจะเยอะ น่าจะไม่พอ ก็ประมาณนี้ copy มาเยอะเกิน คือแถวมันมากกว่า นะคะ เราก็ copy นะคะ มาวางแบบนี้ค่ะ นะ แถวเพิ่มแล้วก็วางแบบแทรกเซลล์นะคะ มันก็จะมาเดบิตเครดิตให้เรานะคะ ก็จะเป็นเหมือนใบผ่านแล้วเราก็ ไปปรับปรุงบนระบบเนาะ แต่ในการปรับปรุงเราก็ต้องหาข้อเท็จจริงก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับพวกเราเนาะ ส่วนงบทดลองไตรมาสนะคะ เดี๋ยวใครที่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็ทำวิธีการแบบนี้ เดี๋ยวครูทำให้ดูในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ